มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับแต่ว่าวิ่งมาทางล่องนะครับวันนี้ เพราะว่า สี่หนึ่งเจ็ดออกเมืองพลมาแล้วนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดกำลังจะเข้าบ้านหันครับผม ไม่รู้ว่าเปลี่ยนทางวิ่งที่บัวใหญ่หรือว่า หนองบัวลายหรือว่าเมืองพลนะครับ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ด ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด เดินทางล่องนะครับ